เอ็นดูน้องวีจิเมื่อถูกถามศรรามหล่อไหม ลูกสาวเขินจนเก็บอาการไม่อยู่แล้ว มีมุมมุ้งมิ้งตามประสาพ่อลูกมาให้แฟนๆได้อมยิ้ม และกดไลค์กันอยู่บ่อยๆสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์กับลูกสาววัยกำลังช่างพูดน้องวีจิ จนหลายครั้งก็ทำเอาคนดูแอบหลงรักในการแสดงความรักของคู่นี้ไปตามๆกัน ล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้เผยคลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรม @ศรราม_เทพิทักษ์ในขณะที่กำลังนั่งพูดคุยกับน้องวีจิ แล้วสาวน้อยถูกตั้งคำถามว่าป๊าป๊าหล่อไหม โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ถามแบบนี้หนูเขินนะคะป๊าป๊าวีจิ #ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี #ซามูไรพ่อลูกอ่อน #ติดดินแต่บินได้ #สองกายหัวใจเดียว #STVG #SaveVG @ศรรามแฟนคลับ งานนี้น้องวีจิไม่ได้ตอบอะไรด้วยคำพูด แต่แสดงอาการเขินออกมาอย่างเห็นได้ชัด ผ่านทางสีหน้าและแววตาเรียกว่าท่าทางทุกอย่างเป็นคำตอบทำให้ป๊าป๊าชื่นใจ และหายเหนื่อยเป็นที่สุดเลยจ้า ขอขอบคุณภาพศรราม_เทพิทักษ์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ